หมันไป
กบ กบไซส์ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ ครับเยอะมากนะป๋านะครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้โห ใช้กำลังงานไปแล้วผม ครับสวัสดีครับผมเจอกับผมเอ็มน้อยหมวกแดงอีกแล้วครับผม อ่าช่วงนี้ก็ F.C หลายๆคนนะครับผม ถามเข้ามาว่าอ่าให้เอ็มทำ คลิปแนวแนวทำกินหน่อยครับผม โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับวิธีการทำแนวกินครับ ว่ามีวิธีอะไรบ้างนะครับผม นอกจากว่า เวลาตอนกลางวันผมไม่ค่อยมีเวลานะผมก็เลยมาเป็นตอนกลางคืนดูนะครับผม ตอนนี้ก็เลยกำหนด โกนผมตัดผมเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ดูหนุ่มขึ้นไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อันนี้ครั้งก่อนเราก็เคยมาเอารอบนึงแล้วครับผม วันนี้มากับน้า เดี๋ยวลงไปเอาครับผมเนี่ยเจอปูด้วยเออปูปูปู เห็นพี่น้องปู เนี่ยปูครับ ครับเดี๋ยวลงไปใส่เยอะนะอยู่นี่อยู่นี่เจ้านี่
สิหลายมัน ตอนนั้นนะมันต้องแคบๆนะกึ้ง นี่กันเลือกกันตรงนี้ตัวเนี่ย
มาใส่ เอาใส่ เอา
นี่เนาะ
คำไหนได้มั้งคำไหนเนี่ย โอ้รอบแรกเลย เอาละครับทีนี้ก็พอรับประทานอยู่นะครับเห็นไหมครับ หมายหมายแรกนะครับผม มันยังมีเยอะนะครับ เอาละครับอันนี้หมายที่สอง แบบผมจะหมดแล้วครับผม ไม่ได้บันทึกแล้ว เดี๋ยวเอาเสร็จแล้วค่อยค่อยว่ากันนะครับผม โอเคนะครับสปอตไลท์ผมจะหมดแล้วแฟลชผม เอาละครับอันนี้หมายที่สองของเรานะครับเดี๋ยวเราจะลงลูกปลาตรงนี้เต็มหมดครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับเต็มหมดเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ดูเต็มหมดเลย นะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับผมให้กับไฟผมจะหมดแล้วครับเห็นไหมครับ ใช้กำลังงามนะครับ ดูนะครับโอ้โห เข้าแข่ง F C เลยนะครับผมหลายตัวนะครับ เอาน้องโชว์โชว์หน่อยที่เอ็นเอ็นเบ็ดเราขาดอ่ะก็ นะครับนี่ขาดนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูครับอันนี้ครับที่ไป เอาหมูกี้มานะครับดูดิ F C ขอว่าแนวหากินนะครับผมบ้านผมก็ยังประมาณนี้แหละ นะครับดูกบไหมครับ
โอ้โห สูงที่ไป
กบ กบไซส์ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ ครับเยอะมากนะป๋านะครับ นะครับ ดูครับ โอ้โห ใช้กำลังงามเลยนะครับผมเหยียนก็มี เหยียนก็กินนะครับโดนตัวโดนเบ็ด
นี่คือค่าปัก
นะครับเบ็ดครับสายเบ็ดเห็นไหมหนึ่งขาดเลย แล้วขาดไปหลายหลังนะครับดูนะครับ ครับนะครับผม โอเคครับเห็นไหมครับ เยอะไหม โอเคครับผม พอไหมครับ คืนนี้ผมได้นะครับผม ผม ไป ปลาช่อนสอง
โอ้ไม่ทักทาย
เดี๋ยว
F C หน่อยเลยเอาไปเลย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้อง F C ครับวันนี้ F C มาเอา F C แต่ละคนไม่เข้ากล้องเลย <laughs> โอเค